สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับ ในโลกธุรกิจสมัยนี้เนี่ยอะไรๆก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนเร็วไปหมดเลยนะครับ การวางแผนระยะยาวนี่เลย กลายเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก
ค่ะ ใช่เลยค่ะ มันเร็วมากจริง
ๆ แต่ถึงอย่างนั้นการมีทิศทางที่ชัดเจน หรือมีเข็มทิศเนี่ยก็ยังสำคัญมากๆเลยนะครับ ไม่งั้นองค์กรอาจจะแบบเสียเวลาไปกับเรื่องที่ไม่ใช่เป้าหมายจริง ๆ ก็ได้
อืม ใช่เลยค่ะ แล้วเข็มทิศที่ว่าเนี่ยมันจะดีได้ก็ต่อเมื่อเราเข้าใจสภาพแวดล้อมจริง ๆ นะคะ ทั้งปัจจัยภายนอก แล้วก็ความพร้อมภายในองค์กรเราเองด้วย คือการวางแผนที่ดีมันเลยไม่ใช่แค่การตั้งเป้าหมายสวยๆนะคะ แต่ต้องเข้าใจสถานการณ์ทรัพยากรอย่างลึกซึ้งจริง
ครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาลองสำรวจแล้วก็ทำความเข้าใจเรื่อง การวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ และการวางแผนระยะยาวกันนะครับ โดยเฉพาะเลยเนี่ยคือความเชื่อมโยงกับการบริหารต้นทุน ซึ่งก็เหมือนเป็นหัวใจสำคัญของการบริหารจัดการยุคนี้เลยก็ว่าได้
ๆ ค่ะ
เราจะมาดูกันนะครับว่า องค์กรเขาหากลยุทธ์ ทิศทางของตัวเองได้ยังไง แล้วมีเครื่องมืออะไรมาช่วยวิเคราะห์สถานการณ์บ้าง แล้วก็ข้อมูลต้นทุนเนี่ยมันเข้ามาช่วยตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญแบบนี้ได้ยังไงบ้าง
อืม
เป้าหมายวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจแนวคิดหลักๆ ให้เคลียร์ ให้เห็นภาพการนำไปใช้จริงมากขึ้น ให้เรื่องกลยุทธ์เรื่องต้นทุนดูไม่ไกลตัวเกินไปครับ
ถูกต้องค่ะ เราจะพยายามอธิบายให้เห็นภาพนะคะ ตั้งแต่แนวคิดพื้นฐานเลย ไปจนถึงตัวอย่างที่แบบน่าจะเอาไปปรับใช้ได้ เพื่อให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วเรื่องพวกนี้มันเป็นแก่นสำคัญเลยนะคะ ที่ช่วยให้องค์กรเดินหน้าไปได้อย่างมั่นคง
งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามพื้นฐานที่สุดเลยดีไหมครับ การวางแผนกลยุทธ์หรือ strategic planning ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไรครับ
ถ้าเอาแบบกระชับๆเลยนะคะ มันคือกระบวนการที่องค์กรมองไปข้างหน้าค่ะกำหนดวิสัยทัศน์ แล้วก็วางแผนการเดินทางระยะยาว เพื่อจะไปให้ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้
ครับ
แต่สำคัญคือต้องประเมินทั้งปัจจัยภายนอก อย่างเช่น ตลาดคู่แข่ง เทคโนโลยีอะไรพวกนี้ กับปัจจัยภายใน คือจุดแข็งจุดอ่อนทรัพยากรขององค์กรเอง เพื่อสร้างความได้เปรียบที่ยั่งยืนนะคะ
อ๋อ คือไม่ใช่แค่ฝันว่าจะไปถึงไหน แต่ต้องรู้ด้วยว่าเรามีอาวุธอะไรพร้อมรบแค่ไหน แล้วก็สนามรบข้างนอกมันเป็นยังไง เพื่อจะได้เลือกทางเดินที่มันเหมาะสมที่สุด
ใช่เลยค่ะ กลยุทธ์ที่ดีมันต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงทั้งเรื่องทักษะ ความสามารถที่เรามีจริง ๆ คือกระบวนการทั่วไปเนี่ยมันก็จะเริ่มจากการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจเป้าหมายก่อน แล้วค่อยมากำหนดกลยุทธ์ ลงมือทำแล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันคือต้องมีระบบวัดผลปรับปรุงอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
มีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจจากข้อมูลนะครับ คือเหมือนว่าบทบาทของนักบัญชีบริหารหรือ management accountant เนี่ย ในเรื่องกลยุทธ์มันเปลี่ยนไปพอสมควรเลย จากเดิมที่อาจจะเน้นบันทึกข้อมูล เก็บตัวเลข ตอนนี้เหมือนต้องเข้ามามีส่วนร่วมเยอะขึ้น
อืม ถูกต้องเลยค่ะ อันเนี้ยเปลี่ยนไปเยอะจริง ๆ สมัยก่อนนักบัญชีอาจจะมองย้อนหลังเป็นหลักนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยนักบัญชีบริหารต้องมองไปข้างหน้าด้วย เพราะเป็นคนที่กุมข้อมูลสำคัญ โดยเฉพาะข้อมูลเรื่องต้นทุน
ครับ
ซึ่งข้อมูลพวกเนี้ยมันจำเป็นมาก ๆ เลยนะคะ ต่อการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ ดังนั้นเนี่ยเขาก็ต้องเข้าใจภาพรวมธุรกิจ กลยุทธ์องค์กร เพื่อจะวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็ให้ข้อมูลสนับสนุนการตัดสินใจได้ ไม่ใช่แค่รายงานตัวเลขเฉยๆ แต่ต้องช่วยประเมินทางเลือกต่างๆ ได้ด้วยค่ะ
เหมือนกับเปลี่ยนบทบาทจากคนจดบันทึก มาเป็น Navigator ที่ช่วยผู้บริหารดูแผนที่ ดูข้อมูลประกอบการตัดสินใจเลยนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ทีนี้ก่อนที่เราจะวางแผนเดินทางได้เนี่ย ก็ต้องอ่านแผนที่หรือว่าเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันให้ดีก่อน มีเครื่องมืออะไรบ้างครับที่เขานิยมใช้กันในการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมพวกนี้
มีหลายตัวเลยค่ะที่ใช้กันบ่อยๆ ก็อย่างเช่น PESTEL Analysis อันเนี้ยจะช่วยมองปัจจัยภายนอกรอบด้านเลย ทั้งการเมือง P เศรษฐกิจ E สังคม S เทคโนโลยี T สิ่งแวดล้อม E แล้วก็กฎหมาย L
ครับผม
หรืออีกตัวที่คุ้นเคยกันดีก็คือ SWOT analysis ใช่ไหมคะ ที่เอาไว้ประเมินจุดแข็ง S จุดอ่อน W โอกาส O แล้วก็อุปสรรค T ขององค์กรเอง
ครับ แล้วมีเครื่องมือไหนที่มันเจาะลึกไปที่ตัวกิจกรรมภายในองค์กรโดยตรงเลยไหมครับ แบบว่าดูข้างในบ้านเราเองเลย
มีค่ะ แล้วก็น่าสนใจมาก ๆ ด้วย นั่นคือ value chain analysis หรือการวิเคราะห์ห่วงโซ่คุณค่า เป็นแนวคิดของ Michael Porter นะคะ
อ๋อ คุ้นชื่อครับ
ค่ะ เขามองว่ากิจกรรมในองค์กรเนี่ยแบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ ๆ คือกิจกรรมหลัก primary activities ที่เกี่ยวกับการสร้างการส่งมอบสินค้าหรือบริการโดยตรง เช่น การผลิต การตลาด การขาย บริการหลังการขายอะไรพวกนี้
ครับ
กับอีกกลุ่มคือกิจกรรมสนับสนุน support activities ที่ช่วยให้กิจกรรมหลักมันเดินหน้าไปได้ เช่น การจัดซื้อจัดจ้าง HR โครงสร้างพื้นฐานเทคโนโลยีอะไรแบบเนี้ยนะคะ
การที่เราแยกกิจกรรมออกมาดูเป็นส่วนๆแบบนี้ มันช่วยให้เห็นอะไรชัดขึ้นในการวางกลยุทธ์ครับ
มันช่วยให้เราเข้าใจแบบถ่องแท้เลยนะคะว่า กิจกรรมไหนกันแน่ที่สร้างคุณค่าหรือ value ในสายตาของลูกค้าจริง ๆ แล้วกิจกรรมนั้นๆน่ะมันใช้ต้นทุนหรือ cost ไปเท่าไหร่
อ๋อครับ
พอเราเห็นแบบเนี้ยมันจะทำให้รู้ว่า เออ กิจกรรมเนี้ยต้นทุนสูงจัง แต่ลูกค้าอาจจะไม่ค่อยเห็นค่าเท่าไหร่ เราอาจจะต้องลดหรือปรับปรุงมันไหม
ครับผม
หรือกิจกรรมไหนต้นทุนไม่สูงเลย แต่ลูกค้าชอบมาก อันนี้ก็เป็นจุดแข็งของเรา หรือบางทีกิจกรรมต้นทุนสูงนะ แต่ว่ามันจำเป็นจริง ๆ ในเชิงกลยุทธ์ อันนี้ก็ต้องหาทางบริหารจัดการให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ฟังดูมีประโยชน์มากเลยนะครับ ช่วยให้เราไม่หลงไปทุ่มเทกับกิจกรรมที่ไม่สำคัญ หรือไม่สร้างคุณค่าจริง ๆ มีตัวอย่างเคสที่ใช้แนวคิดนี้ไหมครับ พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
มีค่ะ มีเคสน่าสนใจของบริษัท Smart Pack บรรจุภัณฑ์จำกัดนะคะ เขาทำกล่องรักโลกให้กลุ่มลูกค้า SME
อ๋อครับ
พอเขาลองเอา value chain analysis มาวิเคราะห์กิจกรรมในบริษัทตัวเองเนี่ย ก็เจอเรื่องน่าสนใจหลายอย่างเลย อย่างแรกคือกิจกรรมออกแบบตามสั่งหรือ custom design เนี่ยค่ะ ต้นทุนค่อนข้างสูงมาก
ครับ
แต่พอไปคุยกับลูกค้า SME จริง ๆ ส่วนใหญ่กลับบอกว่าไม่ได้ต้องการอะไรซับซ้อนขนาดนั้น แค่มีกล่องมาตรฐานที่ดูดี เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ก็โอเคแล้ว อันนี้มันก็ท้าทายสมมุติฐานเดิมๆของบริษัทเขาเลยนะคะ
อ๋อ คือได้เข้าใจความต้องการลูกค้าจริง ๆ ด้วย ไม่ใช่แค่คิดจากมุมตัวเอง แล้วเจออะไรอีกครับ
เจออีกว่ากิจกรรมการขนส่ง ในบางเส้นทางที่บริษัทวิ่งรถขนส่งเองเนี่ย มีต้นทุนต่อหน่วยค่อนข้างสูง เพราะว่าออเดอร์อาจจะยังไม่เยอะมากในเส้นทางนั้น
อืม ครับ
ๆ แต่ในทางกลับกันกิจกรรมบริการลูกค้าผ่านแชท 24 ชั่วโมงเนี่ยกลับเป็นสิ่งที่ลูกค้าพอใจมากๆเลย แล้วก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำทั้งๆที่อาจจะดูเหมือนไม่ใช่กิจกรรมหลักโดยตรงเท่าไหร่
น่าสนใจครับ แล้วทาง Smart Pack เขาเอาข้อมูล Insight พวกนี้ไปปรับปรุงหรือทำอะไรต่อบ้างครับ
เขาก็ปรับตัวเลยค่ะ คือยกเลิกบริการ Custom Design ในแพ็กเกจปกติไป เหลือไว้เป็นแค่บริการเสริมพิเศษสำหรับลูกค้ารายใหญ่ หรือคนที่ต้องการจริงๆ
ครับ
ส่วนเรื่องขนส่งก็หันไปใช้บริการขนส่งภายนอก หรือ 3PL ในเส้นทางที่ไม่คุ้มที่จะวิ่งเอง แล้วก็เอาทรัพยากรที่ประหยัดได้เนี่ยไปลงทุนเพิ่มกับระบบบริการลูกค้าผ่านแชทให้ดีขึ้นไปอีก
แล้วผลเป็นยังไงครับ
ผลคือต้นทุนรวมของเขาลดลงไปถึง 12%เลยนะคะ โดยที่ความพึงพอใจของลูกค้าในส่วนบริการเนี่ยกลับเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ
โห ชัดเจนเลยนะครับว่าการวิเคราะห์แบบนี้มันช่วยให้รู้จริง ๆ ว่าควรจะเอาเงินเอาแรงไปลงที่ไหน พอวิเคราะห์แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะนำไปสู่การกำหนดกลยุทธ์หลักขององค์กรใช่ไหมครับ เช่น จะแข่งด้วยราคาถูกหรือ cost leadership หรือจะสร้างความแตกต่างหรือ differentiation
ใช่เลยค่ะ และนี่คือจุดที่การบริหารต้นทุนเชิงกลยุทธ์ หรือ strategic cost management เข้ามามีบทบาทสำคัญมาก ๆ มันไม่ใช่แค่การคุมงบประมาณให้ได้ตามเป้านะคะ แต่คือการจัดการต้นทุนให้มันสอดคล้องกับกลยุทธ์หลักที่เราเลือก หรือที่เรียกว่า strategy cost fit นะคะ
Strategy cost fit หมายความว่า ต้นทุนที่ดีหรือออฟสมบูรณ์ของบริษัทหนึ่ง อาจจะไม่ใช่ต้นทุนที่ดีของอีกบริษัทก็ได้ ถ้ากลยุทธ์หลักเขาต่างกันแบบนี้หรือเปล่าครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ บริษัทที่เน้นกลยุทธ์ต้นทุนต่ำหรือ cost leadership เนี่ยเขาก็ต้องพยายามลดต้นทุนทุกอย่างให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับ
แต่บริษัทที่เน้นสร้างความแตกต่างหรือ differentiation เขาอาจจะยอมจ่ายแพงกว่าในเรื่อง R&D การออกแบบหรือการบริการ เพื่อสร้างจุดเด่น จุดขายที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งต้นทุนที่สูงขึ้นในส่วนนั้นก็ถือว่าโอบสมบูรณ์กับกลยุทธ์ของเขาค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แล้วมีเครื่องมืออะไรที่นักบัญชีบริหารเขาใช้ช่วยจัดการต้นทุนให้มันสอดคล้องกับกลยุทธ์แบบนี้บ้างครับ
หรือต้นทุนเป้าหมายค่ะ
Target Costing
ใช่ค่ะ แนวคิดนี้จะคิดกลับด้านนิดนึงคือ เขาจะเริ่มจากราคาขายที่ลูกค้ายอมรับได้ในตลาดก่อน แล้วก็หักกำไรที่องค์กรต้องการออกมา
อ๋อ
ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือต้นทุนเป้าหมายที่ทีมผลิต ทีมออกแบบต้องพยายามทำให้ได้ตามนั้น วิธีนี้มันจะเหมือนเป็นการบีบให้คิดเรื่องต้นทุนตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบผลิตภัณฑ์เลยค่ะ
โอ้โห ฟังดูท้าทายดีนะครับ คือต้องคุมต้นทุนตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มผลิตเลย และมีเครื่องมืออื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ อีกตัวที่สำคัญคือ Activity Based Costing หรือ ABC
ABC นี่คุ้นๆครับ
ใช่ค่ะ ABC เนี่ยจะช่วยให้เราเข้าใจแบบละเอียดเลยว่า แต่ละกิจกรรมที่เราทำในองค์กรเนี่ยมันใช้ทรัพยากรหรือต้นทุนไปเท่าไหร่กันแน่ มันช่วยให้เห็นชัดเลยว่ากิจกรรมไหนจำเป็น กิจกรรมไหนไม่ค่อยสร้างคุณค่า หรือเป็น non value added activities
ครับ
ซึ่งข้อมูลจาก ABC เนี่ยมันก็จะนำไปสู่ Activity Based Management หรือ ABM คือการนำข้อมูลต้นทุนกิจกรรมมาใช้ในการตัดสินใจปรับปรุง ลดความสูญเปล่า หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนวิธีการทำงานในกิจกรรมนั้นๆ ไปเลยค่ะ
พอจะยกตัวอย่างการใช้เครื่องมือพวกนี้อย่าง Target Costing หรือ ABC ABM ในการปรับกลยุทธ์ต้นทุนจริง ๆ ให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกสักเคสได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ลองดูเคสของบริษัทสุขใจเบเกอรี่จำกัด สมมุตินะคะ เขาทำเบเกอรี่เพื่อสุขภาพ
ครับเบเกอรี่สุขภาพ
ค่ะ ตอนแรกเลยเนี่ยเขาเน้นคุณภาพสูงมาก ใช้วัตถุดิบนำเข้าอย่างดี ราคาก็เลยพรีเมียมตามไปด้วย แต่พอทำไปสักพัก เริ่มมีคู่แข่งมากขึ้นในตลาดสุขภาพ ยอดขายก็เริ่มตกลง
สถานการณ์กดดันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เขาก็เลยต้องมาคิดใหม่ว่าจะทำยังไงดีที่จะยังรักษาคุณภาพที่ดีไว้ได้ แต่ต้องลดต้นทุนลงเพื่อให้ตั้งราคาที่สู้กับคู่แข่งได้มากขึ้น
ครับ แล้วเขาทำยังไงครับ
เขาก็เริ่มจากการใช้ ABC มาวิเคราะห์ต้นทุนกิจกรรมต่างๆ อย่างละเอียดเลยค่ะ แล้วก็พบว่ากิจกรรมบรรจุภัณฑ์ที่ใช้กล่องสวยหรูเนี่ยต้นทุนสูงมาก แต่พอไปสำรวจลูกค้าจริง ๆ กลับพบว่าลูกค้าสนใจตัวขนมข้างในมากกว่ากล่อง
อ๋อครับ
แล้วก็การจัดส่งแบบพิเศษที่รวดเร็วทันใจก็มีต้นทุนสูงเช่นกัน นอกจากนี้ยังพบว่าวัตถุดิบบางอย่างที่นำเข้ามาราคาแพงมาก แต่กลับไม่ค่อยมีคนสั่งเท่าไหร่เมื่อเทียบกับสูตรพื้นฐานที่ใช้วัตถุดิบทั่วไป
การจะลดต้นทุนโดยที่ยังรักษาภาพลักษณ์พรีเมียมเดิมไว้นี่คงไม่ง่ายเลยนะครับ เขาแก้เกมยังไงต่อครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นความท้าทายเชิงกลยุทธ์เลย เขาก็ตัดสินใจปรับหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกคือปรับสูตรบางตัว ใช้วัตถุดิบท้องถิ่นคุณภาพดีที่ราคาไม่แพงเท่าของนำเข้า มาใช้ในสูตรที่ไม่ใช่ตัวชูโรงหลัก เปลี่ยนแพ็กเกจจากเดิมที่เป็นกล่องแข็งสวยงาม มาเป็นถุงซิปล็อกแบบรีไซเคิลได้ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะมีเสียงแตกนะคะ แต่สุดท้ายเขามองว่ามันสอดคล้องกับภาพลักษณ์สุขภาพและรักโลกมากกว่า แถมลดต้นทุนได้เยอะด้วย
อืม ก็น่าสนใจนะครับ
อื่น
ครับ
และที่สำคัญคือ เขาเริ่มเอาแนวคิด target costing มาใช้ คือกำหนดราคาขายที่คิดว่าตลาดยอมรับได้ก่อน แล้วค่อยมาบริหารจัดการต้นทุนการผลิต ต้นทุนกิจกรรมต่างๆ ให้มันสามารถทำกำไรได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้
เป็นการปรับที่ต้องใช้ข้อมูลเยอะมาก แล้วก็ต้องตัดสินใจเด็ดขาดพอสมควรเลยนะครับ แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสุขใจเบเกอรี่
ผลดีเลยค่ะ ต้นทุนโดยรวมของเขาลดลงไปถึง 18%
โห18%เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ โดยที่ลูกค้าส่วนใหญ่ยังคงพอใจในคุณภาพขนมอยู่ แล้วกำไรขั้นต้นหรือ gross profit margin ก็เพิ่มขึ้นจากเดิมประมาณ 32%กลายเป็น 41%
โอ้โห
ซึ่งพอมีกำไรมากขึ้น เขาก็มีงบประมาณเหลือไปทำการตลาดเพิ่มได้อีก นี่แหละค่ะ เป็นตัวอย่างที่ดีของการปรับต้นทุนให้มันเข้ากับกลยุทธ์และสถานการณ์หรือ strategy cost fit ที่เราคุยกัน
เห็นภาพชัดเจนมาก ๆ เลยครับว่าการบริหารต้นทุนเชิงกลยุทธ์เนี่ยมันไม่ใช่แค่การตัดลดงบ แต่เป็นการปรับอย่างมีเหตุมีผล มีข้อมูลสนับสนุนจริง ๆ ทีนี้พอเราวางกลยุทธ์แล้ว ลงมือทำแล้ว ปรับปรุงแล้ว จะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่าสุดท้ายแล้วมัน work หรือไม่ work มันสำเร็จตามที่คิดไว้หรือเปล่า
นั่นก็คือบทบาทสำคัญของการวัดผลค่ะ ซึ่งการบัญชีบริหารก็เข้ามาช่วยตรงนี้อีกครั้งเหมือนกัน โดยการแปลงกลยุทธ์ที่อาจจะดูเป็นนามธรรม ให้กลายเป็นสิ่งที่วัดผลได้ เป็นรูปธรรมมากขึ้น
ครับ
เครื่องมือที่นิยมใช้กันมากก็คือ Key Performance Indicators หรือ KPI ที่เราเรียกกันติดปากว่า ตัวชี้วัดผลงานหลักนะคะ แล้วก็อาจจะใช้ร่วมกับกรอบการวัดผลอื่น ๆ เช่น Balance Scorecard BSC ที่จะมองผลลัพธ์ในหลาย ๆ มิติ ไม่ใช่แค่มิติด้านการเงินอย่างเดียว
การตั้ง KPI ที่ดีนี่มันต้องเชื่อมโยงกับกลยุทธ์หลักโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ต้องเชื่อมโยงกันอย่างชัดเจน ไม่งั้นมันจะวัดไปคนละทิศทางกับที่อยากจะไป ลองดูตัวอย่างสมมุติบริษัทไทยดีไลท์ฟู้ดจำกัดนะคะ เขามีกลยุทธ์อยากจะขยายตลาดอาหารสุขภาพสำเร็จรูปสำหรับคนทำงานรุ่นใหม่เขาก็จะตั้งเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ก่อน
ครับ
แล้วก็กำหนด KPI กับเป้าหมายที่วัดผลได้จริง ๆ ออกมา เช่น เป้าหมายกลยุทธ์ เพิ่มยอดขายกลุ่ม Healthy Choice KPI ก็อาจจะเป็นยอดขายรายเดือนของกลุ่มนี้ เป้าหมายที่วัดได้ต้องเติบโตเฉลี่ย 12%ต่อเดือน เป้าหมายกลยุทธ์ ลดต้นทุนการผลิต KPI ก็คือต้นทุนต่อหน่วยผลิต เป้าหมายที่วัดได้ต้องลดลงเหลือไม่เกิน 18 บาทต่อหน่วย
อ๋อครับ
หรือถ้าเป็นเรื่องลูกค้า เป้าหมายกลยุทธ์เพิ่มความพึงพอใจของลูกค้าออนไลน์ KPI ก็วัดจากคะแนนรีวิวลูกค้า เป้าหมายที่วัดได้ต้องไม่ต่ำกว่า 4.5 เต็ม 5
ครับผม
หรือแม้แต่เรื่องสิ่งแวดล้อม เป้าหมายกลยุทธ์ ลดการใช้พลาสติก KPI ก็คือสัดส่วนบรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้ เป้าหมายที่วัดได้ต้องไม่น้อยกว่า 60%ของยอดผลิตทั้งหมด
โอ้พอเห็นแบบนี้แล้วกลยุทธ์ที่ตอนแรกอาจจะดูเป็นเรื่องนามธรรมมากๆ มันกลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ติดตามผลได้ชัดเจนเลยนะครับทำให้รู้ว่าเรากำลังเดินไปถูกทางหรือเปล่ากำลังเข้าใกล้เป้าหมายแค่ไหน
ถูกต้องค่ะ มันทำให้ทุกคนในองค์กรเห็นภาพเดียวกันด้วยนะคะ แล้วก็รู้ว่าตัวเองต้องโฟกัสที่อะไร เพื่อจะช่วยขับเคลื่อนกลยุทธ์ให้มันสำเร็จได้จริง
วันนี้เราคุยกันมาผมว่าได้เนื้อหาค่อนข้างละเอียดครบถ้วนเลยนะครับ ตั้งแต่ความสำคัญของการวางแผนกลยุทธ์ เครื่องมือวิเคราะห์อย่าง value chain analysis
ๆ ค่ะ
แล้วก็ความสำคัญของการบริหารต้นทุน ให้สอดคล้องกับกลยุทธ์ หรือ strategy cost fit โดยใช้เครื่องมืออย่าง target costing หรือ ABC ABM เข้ามาช่วย
ใช่ค่ะ
ไปจนถึงขั้นตอนสุดท้ายคือการวัดผลด้วย KPI เพื่อให้แน่ใจว่าเรากำลังไปในทิศทางที่ถูกต้อง
หัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ การวางแผนกลยุทธ์กับการบัญชีบริหารเนี่ย มันต้องเดินไปด้วยกันค่ะ ต้องทำงานสอดประสานกัน
ครับ
องค์กรที่มีกลยุทธ์ชัดเจนมากๆเลย แต่ว่าขาดระบบข้อมูลหรือการวัดผลที่ดี มันก็เหมือนกับว่าเรารู้จุดหมายปลายทางนะ แต่ไม่มีแผนที่นำทาง
อืม จริงครับ
ในทางกลับกัน ถ้าเรามีข้อมูลละเอียดมากๆเลย แต่ไม่รู้ทิศทาง ไม่รู้กลยุทธ์หลักขององค์กร มันก็เหมือนมีแผนที่นะ แต่ไม่รู้จะเดินทางไปที่ไหนดี
เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยครับ การเข้าใจแนวคิดเหล่านี้ ผมว่าไม่เพียงแต่สำคัญสำหรับคนทำธุรกิจ หรือนักบัญชีโดยตรงเท่านั้นนะครับ แต่ยังช่วยให้เรามองภาพรวม แล้วก็เข้าใจการตัดสินใจขององค์กรต่างๆ รอบตัวเราได้ดีขึ้นด้วย
เห็นด้วยมากๆค่ะ แล้วบางทีนะคะ เราอาจจะลองนำหลักการบางอย่างเนี่ยมาปรับใช้กับเป้าหมายส่วนตัวของเราได้ด้วยซ้ำ
ยังไงครับ
ก็ลองมองกิจกรรมต่างๆ ที่เราทำในแต่ละวันดูค่ะว่า มันสอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาวที่เราอยากจะไปให้ถึงจริง ๆ หรือเปล่า มีกิจกรรมไหนไหมที่เราใช้เวลาใช้พลังงานไปเยอะมาก แต่พอดูดีๆ แล้ว มันอาจจะไม่ได้สร้างคุณค่าที่แท้จริงกับเป้าหมายนั้นเลย
โห เป็นคำถามที่น่าคิดตามมาก ๆ เลยครับ ให้เราลองกลับไปทบทวนตัวเองดู ลองมองไปรอบ ๆ ตัวเราไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่เราใช้บริการเป็นประจำ หรือแม้แต่งานที่เราทำอยู่ทุกวัน มันอาจจะมีกิจกรรม หรือต้นทุนที่ซ่อนอยู่บางอย่าง ที่เราไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน หรืออาจจะมีคุณค่าบางอย่างที่ถูกสร้างขึ้น แต่เราอาจจะมองข้ามมันไปบ้างหรือเปล่า
ค่ะ
ก็ฝากคำถามนี้ให้ลองนำไปคิดต่อกันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ